โยนตัดไฟเมืองคอลเซ็นเตอร์อลเวงครับรัฐบาลข้าราชการคนมีสีก็เรื่องของนะครับการนะครับไฟฟ้านะครับที่ส่งให้นะครับกับเมืองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลายๆคนกำลังตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ยอมตัดไฟมีปัญหาอะไรหรือเปล่าสรุปแล้วเนี่ยมีเอี่ยวอะไรกันหรือเปล่าตอนนี้โยนกันไปโยนกันมามั่วไปหมดนะครับคณะกรรมาธิการความมั่นคง แห่งรัฐนะครับกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรไล่บีภาครัฐให้ตัดกระแสไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อสับสวิตช์ปิดแก๊งสแกมเมอร์ฐานที่มั่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในชเวโกโกและเคเคพาร์คอำเภอเมียวรีฝั่งตรงข้ามแม่สอดจังหวัดตากซึ่งสร้างความเสียหายให้กับคนไทยและคนจีนอย่างมหาศาลรังสิมันต์โรมประธานกรรมาธิการชุดดังกล่าวเปิดเผยข้อมูลบริษัท เอส เอ็ม ที วาย นะครับโดยพันตรีติ่งวินนะครับแกนนำกองกำลัง บี